วันที่ สี่สิบแปด กันแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ตัว Electronic Scrap มาเพียงแค่ สิบสี่ อันนะครับนะ ผมต้องการมากกว่านี้ครับผม เพราะอะไรครับ เดี๋ยวผมมาดูที่ Generator Info ให้ดูนะครับ Condition ของเครื่องปั่นไฟนะครับ เหลืออยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องซ่อมโดยการหา Electronic Part นะครับผมมาซ่อมนะ เดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อนครับ คลิกขวาครับผมจะมีคำสั่งว่า Fix Generator ครับ แผนของผมเป็นอย่างนี้ครับ ผมเนี่ยจะเข้าไปในเมืองโดยการขับรถยนต์เข้าไปแล้วเอารถยนต์นะครับ ไปทิ้งไว้ในเมืองเลยครับ ในหนึ่งสัปดาห์ผมสังเกตนะครับว่าเราจะใช้น้ำมันเนี่ยทั้งหมดหนึ่งถังครับผม ผมจะแวะเข้าเมืองในทุกๆหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยครับผม อีกอย่างหนึ่งคือในช่วงฤดูหนาวเนี่ยผมไม่มีแผนจะไปไหนไกลอยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับ ก็คือคงได้อยู่แค่แถวๆในเมืองของผม แล้วก็ในโซนหมู่บ้านชนบทของผมนะครับ เพื่อทดสอบหลายๆอย่างนะ ดังนั้นแล้วอ่ะในตอนที่ผมเดินกลับมาเนี่ยผมก็จะถือถังน้ำมันสองถังแบบนี้แหละครับ เดินกลับมานะครับสำหรับจุดฟาร์ม skill นะครับ skill อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมักจะฟาร์มกันในเมืองกันนี่แหละครับ เพราะว่ามันจะมีพวกบรรดาทีวี วิทยุ แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟ โคมไฟ เราจะถอด part พวกนี้ออกมาครับ เพื่อจะฟาร์ม skill ทั้งหมดเลยครับ แล้วผมก็ต้องการหลอดไฟด้วยครับ เพื่อเอามาตกแต่งอยู่ในบ้านเรานะครับนะ โอ้โห มาดักหน้าผมเลยอะ กระจกจะแตกแล้วครับ เอาล่ะ ผมว่าผมควรทิ้งรถไหมอะ ไปได้ไหม ไปได้ไหม ห้าสิบกิโลเมตร ห้าสิบห้า หกสิบกิโลเมตร สิบห้า รถ รถจะไม่ไหวแล้วครับ กูเกือบไปนะครับนะ โอเค รอดมาได้เพราะว่าพลังของเครื่องยนต์นะครับนะ ผมนึกว่าจะผ่านมาไม่ได้ซะอีกแล้วนะครับนะ ขับเข้ามาในปั๊มแล้วหาที่ชิ่งไปหาที่หลบนะครับนะ เอ้ย โทษ โอ๊ย โดนซอมบี้ขัดขา โอ้โห ไม่ระวังครับ ขอโทษครับ ครับ แล้วเราก็มาถึงในบ้านกันแล้วนะครับนะ โอ้ เฮ้ มันมีไอ้ต้นไม้ตรงนี้ด้วยเหรอครับเนี่ย ยกไปประดับบ้านดีไหมครับ คุณผู้ชมครับ มาดูกันนะครับว่ามีของชิ้นไหนบ้างนะครับ ในบ้านที่เราสามารถรื้อเพื่อเอา skill อิเล็กทรอนิกส์ของเราได้บ้างนะครับนะ สำหรับ skill อิเล็กทรอนิกส์นะครับ นี่ครับ จะอยู่แถวๆตรงนี้ครับ จริงๆอ่ะมันขึ้นไม่ยากหรอกครับผม ปัญหาที่มันขึ้นยากเป็นเพราะว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับการใช้เอาตัวรอดสักเท่าไหร่ครับผม นี่ครับผม นี่ครับ เริ่มทำการรื้อทีวีครับ และแน่นอนนะครับผมว่าพวก electronic part ที่หายากๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอากลับไปด้วยนะครับนะ เพื่อเก็บไว้ซ่อมเครื่องปั่นไฟของเราเองครับผม เรียบร้อยแล้วครับ พวกบรรดา electronic part นะครับผม มันที่เรารื้อเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะมาเข้ามาอยู่ในตัวเรานะครับ ซึ่งก็จะมี scrap electronic นะครับ อันเนี้ยค่อนข้างมีน้ำหนักพอสมควรเลยครับ หลอดไฟครับผม อันเนี้ยจำเป็นนะครับสำหรับคนที่ออกไปสร้างบ้านเองแล้วนะครับ ส่วนอลูมิเนียมฟลอยเนี่ยเราใช้สำหรับ craft ระเบิดของอาชีพ engineer นะครับ ซึ่งเราไม่ได้เล่น engineer ก็ไม่ต้องครับผม ของอย่างต่อมาที่เราสามารถรื้อได้นั่นก็คือหูฟังครับ จริงๆอ่ะหูฟังเราสามารถเก็บเอาไว้เพื่อเอาไว้ฟัง เสียงจากวิทยุได้นะครับนะ แต่ที่บ้านผมผมมีอยู่แล้วครับ เลยไม่จำเป็นต้องเอามาครับผม เอาละตู้เย็นเนี่ยเรารื้อไม่ได้นะคุณผู้ชมครับ เพราะว่าตู้เย็นเนี่ยมันถือว่าเป็นอุปกรณ์ metal worker นะครับนะ ก็คือว่างานช่างนะครับนะจำเป็นที่จะต้องเอา propane torch แล้วก็หน้ากากมานะครับนะ ซึ่งมันจะได้เป็นการ increase skill อีกแบบหนึ่งครับ มันไม่เกี่ยวกัน ซอมบี้ในช่วงเดือนหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ มันจะมองเห็นได้ไกลขึ้นนะครับนะ ไกลแบบโกงเลยครับ จนทำให้เราเนี่ยอาจจะเล่นยากขึ้นนะครับนะ แล้วก็ซอมบี้นะครับผมอย่างที่ผมได้พูดไปในคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนของมันนะครับ บาดเจ็บหรือว่ามีเพื่อนของมันนะครับ ไปก่อเสียงกุกกักกุกกักอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปีนรั้วหรือการเดินชนต้นไม้นะครับ มันจะทำให้ระยะการมองเห็นของพวกซอมบี้มันจะไกลมากขึ้นนะครับนะ เหมือนประมาณว่ามันจะคอยสังเกตเพื่อนมันด้วยครับผม ถ้าเพื่อนมันเห็นอะไรมันก็จะไปมองไปตามนั้นเลยครับ ฝั่งขวาผม เอาล่ะเคลียร์ครับ เหมือนเดิมครับ เราจะมารื้อทีวีนะครับนะ ในระหว่างที่เรารื้อทีวีเนี่ยเราหันหลังตัวเองไม่ได้นะครับ คุณผู้ชมครับ ให้ฟังเสียงไว้ดีๆนะครับนะ เหมือนเดิมครับ โอเคครับ ว่างนะ ทางสะดวกครับ นี่ครับผม วิทยุที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถคลิกขวาแล้วก็ใช้คำสั่ง disable ได้เหมือนกันนะครับนะ เริ่มเลยครับรื้อครับ พวกวิทยุนะครับ เราจะได้ชิ้นส่วน transmitter หรืออุปกรณ์ในการติดต่อสื่อสารกันนะครับ เช่นพวกตัวรับส่งสัญญาณ ตัวค้นหาสัญญาณ หรือแม้กระทั่ง ทีนี้เราก็จะได้แบตเตอรี่มาครับ ซึ่งจำเป็นมากนะครับนะในการใช้ชีวิตนะครับ ส่วน amplifier ผมเอามาเพิ่มอีกอันหนึ่งดีกว่าครับ นี่ครับสายทองแดงผมเอาออกเลยครับ แล้วก็มีตัวรับส่งสัญญาณวิทยุนะครับ เก็บเอาไว้ครับ เอาไว้ทำไมนะครับ คือพอเราเลเวล electronic skill สูงๆนะครับ เราจะสามารถ craft วิทยุเองได้ครับ ไมโครเวฟเราสามารถทำได้ไหมทำไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันถือว่ามันจะเป็นอุปกรณ์จะต้องใช้เครื่อง blowtorch นะครับผมนะ มารื้อเหมือนกันนะครับ เราอ่ะสามารถ disable ตัวโคมไฟเตียงแบบนี้ได้นะคุณผู้ชมครับ ได้เหมือนกันนะครับนะ แต่ผมแนะนำว่าให้เก็บไปไว้ที่บ้านดีกว่าครับ เพราะว่าหลอดโคมไฟแบบนี้นะครับ มันสามารถเอาไปประดับที่บ้านแล้วมันก็ให้แสงสว่างได้ครับผม แสงสว่างพวกนี้นะครับจะไม่ได้ให้ความร้อนเรานะครับนะ แต่อย่างน้อยคือมันช่วยทำให้เราอะมองเห็นในพื้นที่สว่างโดยรอบได้นั่นเองครับ เหมือนกับว่าเรามีหลอดไฟครับ คือในเกมเนี่ยเราไม่สามารถคลิกขวาบนเพดาน แล้วก็ใช้คำสั่งติดตั้งหลอดไฟไว้ตรงกำแพงทำไม่ได้นะคุณผู้ชมครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์ที่จะส่องสว่างนะครับนะ หนึ่ง สอง วิทยุบางตัวนะครับ มันเป็นวิทยุที่เหมือนกับว่าแค่เปิดเสียงไว้เฉยๆอะครับ มันทำอย่างอื่นไม่ได้ครับผม จริงๆมันถามว่ามันมีทริคในการใช้ไหม เขาจะใช้เพื่อล่อซอมบี้มาครับผม ก็คือจุดกองไฟไว้กลางเมืองใช่ไหมครับ แล้วก็เอาวิทยุเปิดเสียงดังๆเลยครับ แต่บังเอิญว่าเราก็ต้องมีวิทยุแบบวอด้วยครับ จูนคลื่นให้ตรงกัน แล้วก็ตะโกนฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลแบบนี้เข้าไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับ หรือไม่ก็เปิดไมค์พูดก็ได้ครับคุณผู้ชมครับสำหรับการเล่นแบบ multiplayer นะทำแบบนี้ปั๊บเนี่ยเสียงมันจะทะลุเข้าไปยังตัวรับสัญญาณนะครับผมตามคลื่นความถี่เนี่ยไปอยู่ที่วิดีโอตัวนั้นครับ แล้วด้วยความที่มันเสียงดังเนี่ยจะล่อซอมบี้มาครับ ก็จะเป็นกับดักอย่างหนึ่งที่สามารถจัดการซอมบี้ได้ครับ แต่ถามว่ามันคุ้มไหมที่จะใช้นะครับ คือมันต้องเซตนะครับผมนะ ที่สำคัญคือซอมบี้ถ้ามันติดไฟนะครับ มันจะเดินวนไปเรื่อยๆ เราอ่ะจะต้องทำหน้าที่คอยเรียกหรือว่าเสียงมันจะต้องดังอยู่ตลอดเวลาครับ ตอนนี้ตัวเกมก็ได้แก้ปัญหาด้วยการเพิ่มระบบ ซี ดี เข้ามาครับคุณผู้ชมครับ คือเราเอาเครื่องเล่น ซี ดี นี่แหละครับผมเปิดลงที่พื้น แล้วก็ใส่กับวิทยุ Ham Radio หรือวิทยุที่สามารถรับสัญญาณได้ในช่องนั้นครับผม แล้วมันกระจาย broadcast ออกไปอะครับผม คือมันจะกลายเป็นการเล่นวนซ้ำไปเรื่อยๆอะครับ จนทำให้ซอมบี้ครับผมมันมาตามเครื่องกระจายเสียงตรงนั้นตรงนี้ครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่สามารถประยุกต์ใช้ได้ใน patch สี่สิบเอ็ดจุดหกห้า นะครับนะ ก็อาจจะได้พาทำให้คุณผู้ชมดูกันในอนาคตนะครับนะ แต่ก็ไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกครับ เพราะว่าเราต้องเจอกับฤดูหนาวครับ ผมคงออกมาเนี่ยก็คงยากอยู่เหมือนกันแหละครับ อ่ะ ถ้าเป็นที่นี่น่าจะโอเคครับ นอนเลยครับ โอ้โห นาฬิกาที่ผมเอามามัน คุณผู้ชมครับ นาฬิกาที่ผมเอามาผมลืมปิดอันอันนาฬิกาปลุกครับ มันมีอันที่ set alarm ไว้ครับ นี่คือข้อเสียของการเอานาฬิกามาแล้วไม่ยอมรื้อในทันทีนะคุณผู้ชมครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างเลยครับ มันมาปลุกแบบอย่างนี้เลยครับ อันตรายมากนะ โอ้โห เดี๋ยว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 อะไรปักหลังพี่อยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย อะไรปักอ่ะ พี่ครับ อะไรครับน่ะทำไมดาบมันยาวจังอะครับ ดาบหน้าตาคุ้นๆนะครับพี่ คาตานะเหรอ เฮ้ย เจ๋ง เดี๋ยวก่อนนะ มีมีอาวุธชิ้นนี้อยู่ในเกมจริงๆเหรอครับ คุณผู้ชมครับ ผมไม่ได้ลง mod นะ เฮ้ย มีดาบคาตานะด้วยเหรอครับ เฮ้ย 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 จริงดิ เฮ้ย อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นสายเล่นดาบอยู่แล้วไงครับ ผมก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องของพวกนี้นะครับนะ เฮ้ย แต่มีดาบจริงดิ โอ้โห นี่แปลว่ายิ่งผ่านๆไปนะครับ เวลาผ่านไปซอมบี้จะยิ่ง drop ของดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ โอ้โห แต่ดาบคาตานะเหรอครับ แต่ถึงจะพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ถ้า skill blade ของเราไม่ได้เยอะพอ ผมก็ไม่แนะนำให้ถือเอาไปเล่นนะคุณผู้ชมครับ <laughs> อย่างมากก็คงเอาไว้แบบว่าเก็บไว้อวดนะครับว่านี่มีคาตานะอยู่ในบ้านนะครับนะ น่าจะทำที่แขวนโชว์ได้นะผมว่า <laughs> ก็สำหรับใน episode นี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ตอนแรกว่าจะเป็น part กลับไปอยู่บ้านนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอฟาร์ม skill electronic จนกว่าจะได้เลเวลหนึ่งเนาะคุณผู้ชมครับ เราจะได้กลับไปฟาร์ม skill mechanic อยู่บ้านกันนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาทุกวันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม